เจนนี่-ยิว แต่งตัวเป็นกามเทพ รับวันแห่งความรัก ล่าสุดเนื่องในวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรัก เจนนี่-ยิว ก็ได้แปลงโฉมแต่งเป็นกามเทพ โดยฝีมือของช่างแต่งหน้าชื่อดังอย่าง นัทนิสามณี หรือนัทสะบัดแปรง ซึ่งเจนนี่ได้โพสต์ข้อความว่าวาเลนไทน์ปีนี้โชคดีที่มีคุณ Happy Valentine's Day นะคะ ขอบคุณพี่นัทนิสาสะบัดแปรง แปลงโฉมให้ในวันพิเศษของเรานะคะทำเอาเพื่อนพี่น้องคนบันเทิง และแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า อุ๊ยพี่ยิว น่ารักมากๆเลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าปังมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหน้าพี่ยิว ดูไม่ออกเลยว่าโดนบังคับมา คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักมากเลยคุณแม่ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า Happy Valentine ครับพี่เจน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า โอ้ยที่สุดชอบมากๆครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ